สวัสดีครับ มื้อนี้มื้อสันวันดี มื้อตรุษจีน มื้อไหว้ครับ ผมก็ได้นำผลหมากรากไม้ อาหารหวานคาวไหว้ พระพรหมเจ้าที่ พระภูมิเจ้าที่ ปู่ศรีสุทโธ พญานาค ย่าศรีปทุมมา แล้วก็ได้จุดธูปขอโชคขอลาภครับ เป็นธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยครับ นี่ครับ เฮ็ดตามประเพณีสืบทอดตำนาน เพื่อความสบายใจ เพื่อความร่ำรวย เพื่อความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไปครับ ครับ อันนี้ก็พระพรหมเจ้าที่ ศาลปู่ตา ปู่คำสิงห์ ย่าศรีเมือง เฮียเฮง อากงครับผม ที่อยู่นี่ครับ ครับ แม่ยายนางครับ แล้วก็อันนี้เป็นไหว้เทวดาฟ้าดินครับ เทวดาฟ้าดิน ขอเปิดทาง เปิดความร่ำรวย เปิดโชค เปิดลาภครับ เทวดาฟ้าดินไหว้ด้วยธูป 16 ดอก พร้อมน้ำฮ้อนน้ำชา ผลไม้คือกันครับผม แล้วก็บีบแตรเอาฤกษ์เอาชัยครับ แม่ยายนาง อยู่นำกันมาหลายปีดีดักแล้วละ เกือบสิพอ 10 ปีแล้ว โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ ครับ นี่ครับ พระพรหมเจ้าที่ ศาลปู่ย่า ปู่ศรีสุทโธพญานาค ย่าศรีปทุมมาครับ กราบไหว้ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ให้แล้วเด้อ โชคลาภเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ งวดต่อไปเด้อ งวดจะฮอดนี่ละ ผม ก่อนมื้อสิไหว้ก็ไปบอกเข้าฝันว่าให้เอาอันนั้นอันนี้มาไหว้ พอไอ้ ฮอดมื้อไหว้ก็มีคนมาปลุกอีกครับ คือกันครับ ปลุกว่าให้เตรียมของไหว้ของหยังให้เรียบร้อย อันนี้คือหิ้งพระ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันนี้ปู่ทวดแม่เฒ่าครับ แม่เฒ่า แม่ขุนขอมพลอยละหงก็ไหว้ด้วยน้ำเปล่า น้ำแดง น้ำชา ผลไม้ ที่ขาดบ่ได้ก็คือคำหมากคำพลูครับ แม่เฒ่าบอกมักหมกเห็ดหลายครับ ก็ได้ต้องเฮ็ดครับผม นี่ครับ นี่เลยครับ นี่ก็คือบรรพบุรุษครับ ปู่ย่าตายาย พ่ออ้ายชายน้องนุ่ง คือเป็นบรรพบุรุษ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นครับ ฮอดมื้อนี้ เพิ่นก็ถ่าอยากถ่ากินอยู่ครับ ก็ก่อนมื้อสิไหว้ เพิ่นก็ไปบอกว่าให้เตรียมหยังไหว้แหน่ ก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาหยังมาไหว้แหน่ เพิ่นเข้าฝันเลยเด้ครับ ฟังแล้วก็เอาตามความเชื่อไผมันเด้อครับเด้อ พอฮอดมื้อสิไหว้มื้อเช้านี่ล่ะ ล่าสุด ก็มีมาบอกอีกว่าให้ลุกขึ้นเตรียมของได้แล้วจั่งซี้นะ ประมาณตี 5 ครับ ตี 5 ผมนอนบ่ทันตื่นน่ะ ก็มีไปเข้าฝันอีกว่าให้ลุกขึ้นเตรียมของว่าซั่นเนี่ย ผมก็เฮ็ดตามความเชื่อของผมเลย เกิดนิมิตขึ้นแบบนี้ ผมก็เลยเฮ็ดครับผม เอา คลิปนี้ก็สั้นๆ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจของประภาสมะพร้าวบอนไซครับ สวัสดีครับ ก็ขอกำลังใจก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ความรวยความเฮงให้แหน่เด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ